วัดป่าคลอก ปี 2568 1,211,045 บาท 1,210,045 บาท
แสนสุขใจได้มาร่วมบุญเก็บไว้เป็นทุนบุญหนุนอุ่นใจ แม้งานจะอยู่ไกลๆไม่หวั่นไหวพวกเราช่วยให้เหงาผ่อนคลายร่วมกันวาดลวดลาย
ร่ายรำทำนองกลองยาว
ได้ร่วมบุญงานแบบไทยๆดำรงสืบไว้อิ่มใจพวกเรา บุกดงลงห้วยขึ้นเขา ตื่นแต่เช้าจะมารวมสุขสันต์เฮฮา ด้วยใจแสนศรัทธา
จะมาร่วมแรงร่วมใจ
เหมือนเป็นบุญเก่าให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้รวมใจให้บุญหนุนส่งร่วมทำรงความดีความดีไม่มีขาย
อยากได้ต้องทำเอา
ขอขอบคุณท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเรา ขอบุญจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ทีขอสุขเพิ่มทวี ให้ได้พบสิ่งดี
จงโชคดีมีชัย
เหมือนเป็นบุญเก่า ให้เราได้ร่วมบุญใหม่เสริมเพิ่มเติมไว้ รวมใจให้บุญหนุนส่ง ร่วมทำรงความดี ความดีไม่มีขาย อยากได้ต้องทำเอา
ขอขอบคุณทุกท่านที่มาแทนถ้อยวาจาเจ้าภาพของเรา ขอบุญจงช่วยแบ่งเบาบรรเทาทุกข์ให้ทีขอสุขเพิ่มทวี ให้ได้พบสิ่งดี จงโชคดีมีชัย
ลมเหนือผ่านเมื่องานวันออกพรรษา กฐินผ้าป่า พี่มาได้เจอจอมขวัญ บุญปีนี้โชคดีที่ได้พบกัน สองเฮาสนุกสุขสันต์เที่ยวกันวันงานทำบุญ ได้เดินเคียงรวมเรียงเกี่ยวก้อยนวลน้องไหว้พระปิดทองขอพรหลวงพ่อช่วยหนุน ดวงดีหลายน้องพี่ได้ร่วมทำบุญ ยิ้มนิดเถิดนะแม่คุณ ให้พี่ได้อุ่นหัวใจ มางานวันนี้โชคดีที่ได้มีคู่กฐินนำสู่ให้คู่ฮักเฮาสดใส บุญปีนี้พี่คงไม่ลืมลงได้ แรงนี้ขอจองสามไว้แล้วไปวิว อีกปี ลมเหนือผ่านสิ้นงานวันออกพรรษา กฐินผ้าป่าต้องลาไปก่อนคนดีสัญญาน้องจำให้มั่น สัมพันธ์สองเฮาที่มี รอหน่อยเถิดนะคนดีสิ้นปีสิมาตามสัญญา มางานวันนี้โชคดีที่ได้มีคู่ กฐินนำสู่ให้คู่ฮักเฮาสดใส บุญปีนี้พี่คงไม่ลืมลงได้ แรงนี้ขอจองสามไว้แล้วไปวิวาอีกปี
แม้แต่กระดูกก็เป็นเท่าฐานบุญนะ ของไม่มีใครดูมันก็ไม่ติด แต่ผมเดินไปมันบอกว่านี่เอามาแลกนะว่างี้เอาแบงค์พันเสียบไปแล้วรองประธานก็มีนางเรนูทดแทน นางเสงี่ยมกี่ประเสริฐพงศ์ ไปไหนงานไหนจะเจอแต่ชุดขาวอย่างนี้ทุกวัด กล่าวคำถวายวันนี้คือ คุณกันเทิดชาติศรีนพรัตน์ โอ้โหเพราะมาก สาธุ ครับ สาธุอีกสักครู่นะเดี๋ยวได้ นับเป็นเกียรตินะนับเป็นเกียรตินะที่สมโภช จะมีปาฐกถาทำให้ฟังด้วย เรื่องจระเข้เรื่องติณบาล ว่าทำไม คนที่ไม่มีอะไรเลยบุญกฐิน บุญกฐิน ให้บุญทานนั้นได้ไปเป็นดาวจระเข้คนเวทนา นี่เพราะอานิสงส์ของบุญกฐินมันแรงกล้า ดังนั้นครับ
เชิญเชิญเชิญนะโมขอเชิญทุกท่านมาทอดกฐินด้วยกันหนึ่งปีมีครั้งท่านจาเจ้าภาพเชิญชวนทุกท่านนะโมเพชรสุพรรณก็มาผลบุญนำพาน้องพี่ที่มาอิ่มบุญทุกคน
เขา
ผลบุญหนุนนำคนไหนทำคนนั้นได้ รวยจนละปะปนกันไป ยิ่งชายมาร่วมทำบุญคนจนแล้วก็ทำน้อยหน่อยมีน้อยทำน้อยช่วยสมทบทุน บุญทานเกื้อหนุนขอให้พวกคุณร่ำรวยร่ำรวย บุญนำพาพี่น้องที่มาทุกท่านจูงมือลูกหลานร่วมงานให้ท่านสมดังใจตนเงินทองละมากองเต็มที่โชคดีและไม่มีขัดสนร่ำรวยทุกคนอย่าเจ็บอย่าจนทุกคนโชคดี เชิญร่วมใจพี่น้องนานายทวนนา ขอบุญจงหนุนนำพา อายุวันนาสุขีถูกลด
อาจารย์สวัสดิ์เชิญจุดธูปเทียนหน้าตรงมุบูชาครับ
ใหญ่สุขกายและใจเปรมปรีโรคาไม่มีขอให้เป็นเศรษฐีร่ำรวยร่ำรวย เชิญเชิญเชิญนะโมขอเชิญทุกท่านมาทอดกฐินด้วยกันหนึ่งปีมีครั้งท่านจา เจ้าภาพเชิญชวนทุกท่านนะโมเพชรสุพรรณก็มาผลบุญนำ
ได้สัตรู้ถูกทวนดีแล้ว หิเมหิสกาเรหิตังภะคะวันตังอภิปูชยามิ หิเม หิสกาเรหิตังสังฆังอภิปูชยามิ ข้าพเจ้าบูชาซึ่งหมู่พระสงฆ์ข้าเจ้านั้นด้วยเครื่องสักการะ เหล่านี้ มีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
เจ้าภาพกฐินนำโดยคุณพ่อสวัสดิ์ชุมรักคุณแม่ยุปดีชุมรัก แล้วก็รองประธาน กฐินมีคุณแม่เรนูผลพุทธแม่เรนูผลพุทธแทน คุณ ยุพดี แม่ยุพดีแล้วก็คุณโยมภรดี นี่โยมผู้มีศรัทธา แรงกล้าแม่แสงเงียมกีประเสริฐ พงษ์ ร่วมกับญาติโยมทุกคนทุกท่านหลายพุ่มหลายคน และที่สำคัญอย่างยิ่งที่คุณโยมเห็นอยู่ที่ได้สวยงามได้จัดแบบสถานที่เนี่ย ก็ได้อาศัยคณะญาติโยมพุทธบริษัทของวัดป่าคลอกมีคุณโยมผานิชแทรกก้วยเป็นตัวแทนเป็นหัวหน้าในการจัดเตรียมสถานที่ เหมือนกับยกสวรรค์ลงมาอยู่ที่วัดป่าคลอกนะโยมนะช่วยอนุโมทนาสาธุหน่อย แล้ว
แต่ยังมีนะครับ ของธรรมกายผมอยากได้มาหลายๆคนหน่อย มานั่งข้างหน้าก็ได้ครับ จะได้สวย ได้นั่งก็ได้เอานั่งหน้าบ้างนั่งหน้าบ้างพูดไปยัง ถ่าย อาม่านั่งไม่ได้ก็ไม่ต้องนั่งนะอาม่าเดี๋ยวลุกไม่ขึ้น เดี๋ยวอาม่าเดี๋ยวเข้าหลังจากนั้นให้อาม่าเข้าต่อ จะได้ไม่เลอะ เดี๋ยวชุดนี้ให้สมการจะชุดก่อนนะเดี๋ยวชุดอื่นเดี๋ยวรอแป๊บนึง ไม่ใช่ว่าจะเลือกที่รักมักที่ชังแต่มันสวยไม่ใช่อะไรพอภาพออกมา เก่าแล้วมันแกเก่าแล้ว อย่างเงี้ยถวายสวย ไม่งั้นเห็นแต่หลัง ศูนย์
ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ ท่านพระครูโสภณพลธรรม เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินภารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใด เห็นไม่สมควรก็จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด สาธุ
พุทธัสสะ พะหุงสหสมภินิยมิตัสสะวุตันต
กากาเตียสุ
สุตันตวิธินาจิตวามุนิยนโตกินาจิตัง มุนิยนโตตันเต จะสาภวตุเตยยมังคลาหินาปตาหินานิกตัง นาลา
ใช่ ขอบคุณน้องโอบอกว่าวันที่หนึ่งให้ไปช่วยวัดแม่เจ้าอยู่หัว วันที่หนึ่งผมอยู่วัดสมหวังสุราษฎร์วันที่สองวัดยางใหญ่ตาพระบุญ ท่าศาลา เลยไม่ได้ไปช่วยต้องขออภัย
นะโมเพชรสุพรรณก็มาผลบุญนำพาน้องพี่ที่มาอิ่มบุญทุกคน มาทัดมาทันมาอย่าช้ารอรีทำบุญวันนี้สุขสียิ่งใหญ่พี่น้องทุกคนนั้นรวมใจบุญทานได้ทำสำราญใจเชิญเทพเทวามาอวยชัยร่ำรวยถูกหวยตลอดไปสุขสมดังใจทุกท่านร่ำรวยสุขขออย่าลืมนะโมลูกเพชรสุพรรณ ให้เป็นเศรษฐีถ้าหมอลูกนี้และต้องมีรางวัล ร่ำรวยสุขโขอย่าลืมนะโมลูกเพชรสุพรรณ ให้เป็นเศรษฐี ให้มั่งมีโชคดีทุกวัน
โลกนี้ บันเทิงร่าเริงและเพลิดเพลินทั้งในโลกหน้า ก็ย่อมบันเทิงร่าเริงและเพลิดเพลินว่า เราได้ทำบุญไว้แล้ว เมื่อไปสุคติ ย่อมบันเทิงร่าเริงและเพลิดเพลินยิ่งยิ่งขึ้นไปดังนี้ จิรปวาสิงบุริสังตุระโตโสติมาคตัง